สวัสดีครับผมวันนี้เรามาเจอกันอีกหนึ่งคลิปหนึ่งงานหนึ่งเคสนะฮะในงานซ่อมดูแลบำรุงรักษาเครื่องยนต์นะครับมาอีกแล้วนะ Isuzu d-max คันนี้เป็น All New ปี สองพันสิบสาม นะฮะ เครื่อง Euro สาม กองเครื่อง อยู่ข้างบนนะครับอยู่ด้านบนตรงนี้นะฮะ ปัญหาที่เกิดในคันนี้นะ เอฟ ซี โทรมานะ ตามมาจากช่อง YouTube นะครับคันนี้ เอฟ ซี แจ้งว่าคันนี้สตาร์ทเครื่องวิ่งไปสักพักหนึ่งเครื่องยนต์จะดับเองเลยนะดับกลางอากาศเองเลยนะครับกับปัญหาที่เจอในคันนี้นะ ก็ เอฟ ซี บอกไม่สบายใจนะนำมาแก้ไขอาการกันนะเราใช้เครื่องสแกนก็ตรวจสอบนะคันนี้ไม่เจออะไรนะ คันนี้ไม่เจอ โค้ดใดๆขึ้นมา no code เลยนะ no code เลยนะครับเราใช้เครื่องสแกนเข้าตรวจสอบแล้วนะ ก็ มีอะไรบ้างที่เราจะเสนอให้ เอฟ ซี เราทำนะปัญหาที่เจอในคันนี้นะครับก็ หนึ่งเลย ที่เป็นปัญหาเลยเครื่องยนต์ที่ดับเองได้นะหนึ่งเลย scv Valve นะครับ สอง เซ็นเซอร์ Cam Sharp ตัวนี้นะฮะ ที่จะเป็นปัญหาได้นะที่จะเกิดปัญหาได้นะครับ นะ สองตัวนี้ เรา จะจัดการเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ส่วน ในงานซ่อมบำรุงตัวอื่นที่เราแนะนำ เอฟ ซี เรานะครับก็จะมี พวกซีลต่างๆนะเพราะว่าคันนี้นะเห็นไหมน้ำมันเครื่องเริ่มรั่วซึมตามรอบเครื่องยนต์แล้วนะเรียกว่าในห้องเครื่องยนต์แล้วนะ เริ่มเยิ้มแล้วนะก็จะมี ซีลอ่าซีลเบ้าหัวฉีดนะครับ ซีลแป๊บนะฮะ ยางฝาวาล์วนะฮะยางวงเดือนนะครับ แล้วก็จะมีอะไรบ้าง งานซ่อมบำรุงก็จะมีหนึ่งตั้งวาล์วนะสองล้างท่อรั่วไม่ดีนะครับ สามมอเตอร์ อี จี อาร์ จัดการล้างให้ใหม่นะฮะ ตำแหน่งลิ้นเร่ง ตัวนี้ล้างให้ใหม่นะครับกับคันนี้ ปัญหาที่เกิดจบแน่นอนนะ สองเคสนี้นะที่จะเป็นปัญหาก็คือหนึ่ง Cam Sharp สอง scv Valve นะคันนี้กับการแก้ไข เดี๋ยวเราจัดให้นะ เอฟ ซี ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผม ไปต่อไปต่อนะครับ กับคันนี้นะ กำลังถอด ท่อรั่วไม่ดีออกนะเดี๋ยวก็จะยกหัวฉีดออกมานะเปลี่ยนแหวนรองตั้งวาล์วใหม่นะครับ ดูสภาพ ท่อไอดีเป็นไง คันนี้หนึ่งแสนสามหมื่นห้า ร้อยนะ หนึ่งแสนสามหมื่น หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันกิโลนะไม่ใช่ห้าร้อยนะครับ <laughs> โคตรสกปรกนะฮะ หนึ่งแสนกิโลเนี่ยควรล้างได้แล้วนะสำหรับการ บำรุงรักษาเครื่องยนต์นะฮะล้างออกเนี่ยเครื่องยนต์ สะดวกเหมือนคนหายใจออกนะฮะเหมือนปอดตันนะหายใจไม่สะดวก วิ่งไม่ออกเหนื่อยง่ายนะเหมือนกันรถยนต์ก็ ถ้าล้างทำความสะอาดดีนะวิ่งปูดปาดเลยรถนะครับเพราะว่ามันโล่งนะ ประหยัดน้ำมันเพิ่มขึ้นด้วยนะการล้างท่อรั่วไม่ดีเนี่ยช่วยได้นะช่วยได้เลยเยอะเลยนะ ก็เดี๋ยวจะถอดหัวฉีดมาเทสล้างนะครับแล้วก็เปลี่ยนแหวนรอง ล้างท่อรั่วไม่ดีเสร็จก็จะประกอบแล้วนะครับ ตั้งวาล์วนะฮะ ซีล ต่างๆ เปลี่ยนใหม่หมดนะฮะเหมือนที่บอกในคลิปนะครับ ส่วน scv Valve เปลี่ยนใหม่นะแล้วก็เซ็นเซอร์แคมตัวนี้นะ ตัดสินใจเปลี่ยนเลยนะเพราะว่า เป็นปัญหาแน่นอนนะเพราะบางที เซ็นเซอร์อ่านค่าไม่ได้เครื่องยนต์ดับกลางอากาศได้แน่นอนนะ ปรึกษา เอฟ ซี แล้วนะจัดการเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ อ่ะไปต่อไปต่อกับคันนี้นะ หัวฉีดเรา test ล้างแล้วเรียบร้อยแล้วก็ เปลี่ยนแหวนรองเรียบร้อยนะอะไรเปลี่ยนหมดแล้วนะ ส่วนเซ็นเซอร์ หน้าเครื่องตัวนี้นะนี่เป็นตัวเดิมเขานะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปแล้วตัวใหม่นะ แล้วก็ scv Valve เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนใหม่ นะ เน้นอะไรแท้นะครับผม จบงานแน่นอนนะคันนี้ก็เดี๋ยวให้ทีมงานเรา ใส่ scv Valve เข้าไปนะ scv Valve อยู่ด้านนี้นะครับ เราใส่เข้าไปนะแล้วก็จะมาลองสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ แล้วก็ลองขับดูก่อนนะก่อนที่จะส่งงาน เอฟ ซี นะ ก็ ประมาณนี้นะกับคันนี้กับงานซ่อมดูแลบำรุงรักษาระบบเครื่องยนต์นะครับ ก็คันนี้มีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเพิ่มเติมนะครับ เดี๋ยวจัดให้นะครับ อ่ะไปต่อไปต่อนะคันนี้ก็จะเสร็จก็เย็นพอดีนะครับค่ำมา คันนี้ เซ็นเซอร์ Cam Sharp เปลี่ยนเข้าไปแล้วนะ scv Valve ใส่เข้าไปแล้วนะครับของใหม่นะฮะ ก็เอาตาดูทดสอบทดสอบ เฮ้ย ชึ่งเลยนะครับ นิ่งกริบ นิ่งกริบเลยนะคันนี้ทำอะไรไปบ้างนะครับมี ตั้งวาล์วเนาะ ตั้งวาล์ว test หัวฉีดล้างหัวฉีดเปลี่ยนแหวนรองหัวฉีดแล้วก็ชุดซ่อม ซีลต่างๆเปลี่ยนใหม่หมดนะครับ แล้วก็ ล้างท่อรั่วไม่ดีเนาะ ท่อรั่วไม่ดีล้างใหม่นะครับเซ็นเซอร์แคมเปลี่ยน scv Valve เปลี่ยนนะครับ นิ่งกริบเลยนะสตาร์ทขึ้นมานะครับ คันนี้ ก่อนจะส่งงานทุกครั้งนะต้องออกวิ่งทดสอบก่อนนะครับ เผื่ออุบัติเหตุหรือเกิดปัญหา จะได้แก้ไขก่อนที่จะส่งมอบงานให้กับ เอฟ ซี นะครับ คันนี้เดี๋ยวผมออกไปวิ่งทดสอบเองนะฮะ มา ไปลองกันไปลองกันนะครับ ทดสอบด้วยกันนะครับ ครับคันนี้นะ ยังไงยังไงดี อ่า วิ่งดีนะ กดนิดเดียวขึ้นแปดสิบแล้วนะครับ ก็คันนี้ เอฟ ซี บอกว่านะฮะขับขับมาเนี่ยบางทีดับ สองสาม รอบเลยก่อนจะมาถึงเรานะ อืม ก็มาถึงปุ๊บเราจับโค้ด ไม่มีโค้ดขึ้นนะฮะกับคันนี้ นะ มาเล่าอาการกันหน่อยนะครับกับงานที่ทำออกไปนะ D-Max คันนี้ นะครับจับโค้ดไม่เจออะไรนะฮะ เบื้องต้นเลยนะ เอฟ ซี เนี่ย กับทุกท่านนะที่ที่โทรมาสอบถามนะเกี่ยวกับรถยนต์ Isuzu เนี่ยบางทีวิ่งดับเองเนี่ยหนึ่งเลยนะให้ฟันธงไปที่หนึ่งเลย scv Valve ก่อนนะครับ สองเซ็นเซอร์ Cam Sharp มา ตรงหน้าเครื่องยนต์นะส่วนมาก สองตัวนี้จะเป็นปัญหานะครับ ทำให้เครื่องยนต์ดับลงไปเองนะฮะหรือว่ามัน ไม่สื่อสารนะครับ เกิดปัญหา ผิดพลาดนะทางระบบนะครับทำให้ รถดับลงไปเองนะครับก็ ที่โทรมาเราก็บอกประมาณนี้นะ เปลี่ยนเองได้ก็ลองเปลี่ยนดูนะครับแต่ส่วนมากอะไรรถยนต์นะผมบอกเลยนะถ้าไม่แท้อย่านะ scv Valve ตัวพันกว่าบาท สองพันเนี่ยอย่าไปซื้อมาใส่นะครับ เซ็นเซอร์เหมือนกันเซ็นเซอร์ Cam Sharp เซ็นเซอร์หน้าเครื่องนะ ตัวหนึ่ง สามพัน กว่านะครับ ต้องราคาประมาณนี้นะฮะ ไม่งั้นไม่จบนะจบยากนะฮะ เสียซ้ำเสียซากอยู่นั่นแหละนะ เบิกแท้เลยนะเดินเข้าไปที่ศูนย์เลยเบิก จบเลยนะฮะ แต่ถ้าไม่มั่นใจก็ สั่งได้นะสั่งที่ผมได้นะผมจะทดสอบให้ก่อน นะ ทดสอบให้ทุกตัวเลย ก่อนที่จะส่งให้นะ เพราะว่า ร้านอะไรที่เราซื้อนะเป็นร้านอะไรที่ เป็นโกดังอ่ะพูดง่ายๆส่งศูนย์ นะศูนย์บริการก็ต้องเบิกเขา เพราะว่าเขามีโกดังใหญ่มากนะ ของแท้อะไรนี่รุ่นแท้ มีเกือบทุกยี่ห้อนะส่วนมากเลยนี่โตโยต้ากับ อีซูซุนี่เยอะมากนะในในโกดังเขาเนี่ยนะเป็นของแท้เลยนะครับ ก็ นะมาบอก ประมาณนี้นะฮะกับคันนี้ ผมวิ่งมาก็ สักพักแล้วระยะหนึ่งแล้วนะฮะ เอฟ ซี บอกวิ่งประมาณสักห้าทีสิบนาทีก็ดับลงไปแล้วนะอันนี้ก็วิ่งมานานแล้วนะ ไม่มีอาการดังกล่าวนะว่าข้ออะไหล่เราเปลี่ยนไปแล้วนะผมมั่นใจแล้วนะจบงานนะครับ ชัดเจนนะกับเคสนี้นะคันนี้ทำอะไรไปบ้างนะหนึ่ง ตั้งวาล์วนะครับสองล้างหัวฉีด test หัวฉีดนะเปลี่ยนแหวนรองหัวฉีดนะครับ สามเปลี่ยน Cam Sharp นะฮะ สี่นะฮะ scv Valve นะครับ ห้า ล้างท่อร่วมไม่ดีนะฮะคันนี้อายุงานหนึ่งแสน สามหมื่นหกพันกว่ากิโลแล้วนะครับอ่า ก็ ถึงระยะพอดีกับการซ่อมบำรุงนะ ก็จัดการให้นะ เอฟ ซี ราคาไม่แพงนะครับ ไม่แพงหรอก มาเถอะนะฮะ ขอให้มาเราจัดให้นะครับ โอเคนะวันนี้กับคลิปนี้นะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะก็อย่าลืมนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะทางช่อง YouTube อู่แง้เจริญการช่างด้วยนะฮะและ ทางเพจ Facebook นะฮะอีกหนึ่งช่องทางนะครับ อู่แง้เจริญการช่างนะฮะ และอย่าลืมนะครับกดกระดิ่งนะเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆที่เราทำออกมานะครับ วันนี้นะฮะ กล่าวคำว่าสวัสดีครับผม จะจบงบไม่บานปลายที่อู่แง้เจริญการช่างนะครับ
One, two, three, come on! Come on, come on.